สวัสดีครับอ่ะตามคำเรียกร้องน้องๆนะครับผมว่าอยากดูอีกมุมหนึ่งนะครับ อันนี้ฟาร์มเดิมนะครับผม ตั้งแต่ที่ผมบอกว่าการเข้าหาผึ้งนะครับ ผึ้งรังนี้นะครับผมน้องๆตามตัวมานะครับ มันเป็นผึ้งต่ำ คือดูตัวดอกข้าวโพดนะครับ มันบินเข้ามานะครับ บินไม่สูงนะครับ คืออากาศมันเริ่มเย็นแล้วผึ้งจะบินไม่สูงแล้วก็ตามง่ายมากนะครับ อยู่จนแก่นะครับผมรังนี้ก็คือว่าถ้าเกิดผึ้งต่ำๆเนี่ย มันสามารถมองเห็นยากนะครับ ถ้าเราไม่เดินไปเจอหรือว่าใครไม่ไปเก็บเห็ดเจอเนี่ย มันจะยากมากนะครับ มันอยู่จนแก่จนล้างไปเลยก็มีเยอะแยะนะครับผมแต่พวกเราดูตัวนะครับ อาศัยดูตัวผึ้งงานถึงตามเจอรังผึ้งที่อยู่ต่ำๆหรือเกาะติดดินอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
โอ้โห
มีคลิปที่ผมทำเนี่ยสอนไว้มากมายเลย แนะนำในการดูเทคนิคในการตามผึ้งงานดูยังไงอะไรยังไงอย่างเงี้ยนะครับ เนี่ยครับกล้องที่ผมบอกว่าอีกภาพอีกมุมนึงมันผมไปตั้งเป็น slow motion ซะ คือน่าเสียดายมากนะครับ ส่วนนี้ก็เป็นกล้องที่ผมถ่ายนี่นะครับผม เป็น GoPro นะฮะ ก็เลยตัดมาผสมกันนะครับในคลิปนี้นะครับ ก็ต้องมานั่งเล่าเลยนะครับ เพราะว่าเสียดายนะ เกาะนานครับผมผึ้งต่ำก็จะเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้ไม่ได้กวนใครนะครับผม อันนี้คือเนื้อเกสร เกสรไมยราบ เกสรข้าวโพดอะไรนะครับ อร่อยครับ คือได้กินแค่เกสรนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะ คือเที่ยวแรก ถอดไปแล้ว เที่ยวสองอยู่ชายที่เป็นเที่ยวล่างนะ ส่วนอันนี้ก็เริ่มเป็นเที่ยวสามนะครับ แต่ผึ้งจะแดงมากแดงน้อยขึ้นอยู่กับเกสรที่หามานะครับผม เพราะว่าบางทีไปเจอผึ้งที่ตามอยู่ในตาม อย่างป่าอ้อยนะครับ มันจะแดงมากเลยนะครับ ถ้าเจอผึ้งเที่ยวเนี้ย มันจะแดงแบบโอ้โหดูแบบ แดงเหมือนถนนลูกรังเลยอะไรเงี้ยนะครับ มันแล้วแต่พื้นที่นะครับ บางที่เที่ยวสองเที่ยวสามเนี่ยยังขาวอยู่เลยนะครับ ประมาณนั้น อันนี้ผมบรรยายเลยนะในกล้องตัวนี้นะ ก็เสียดายนะครับผม คือมัน มันเป็น slow motion ไปซะแล้วนะครับ เจ้าตัวยังไม่รู้นะ จนถ่ายจบคลิปไปนะครับ ก็ยังไม่รู้ว่ากล้องมันอยู่ในโหมด slow motion อยู่นะ เนี่ยครับมันก็พอกินได้อยู่นะแต่ช่วงที่มันเริ่มไล่ถอดมาที่ผมชี้ข้างล่างเนี่ยกินได้อยู่แต่ข้างบนนู่นน่ะ ข้างบนนู่นกินไม่ได้แล้วนะครับ กินได้อยู่นะต้องต้องมาเคาะนะครับก็มีคลิปสอนเคาะดูนะครับแต่เราไม่ไม่ตัดมันนะครับก็คือปล่อยมันไปดีกว่า ปล่อยมันเนี่ยตามที่ผมวาดรูปมือเนี่ยมันถ้ามีอาหารนะมันใหญ่นะครับผม ยาวเป็นครึ่งมอเตอร์ไซค์ก็มีนะอันนี้ขนาดล้อมอเตอร์ไซค์นะครับ ก็เลยตัดสินใจไม่ไม่ไม่ตีกินได้แค่เกสรพอนะครับ ขายได้นะผมช่วงรังแก่ๆนั่นก็ขายได้แต่ราคามันจะลงหน่อยหนึ่งเพราะว่าคนก็เลือกกินอะไรอย่างเงี้ย นะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่คอยติดตามชมคลิปผมนะครับคลิปนี้ก็ได้กินเกสรก็แล้วกันนะครับ